สิบได้ท่องทองคำหนึ่ง
กัน อ่า
สวัสดีครับ
แสนบาท
ให้เป็นสัญญาณนะครับบอกบุญบอกกุศล
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับผม
ฮะ
สาธุชนคนใจดีนะครับพากันมาร่วมบุญมื้อนี้นะครับก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับนอนรับให้ได้เงินหมื่นเพิ่นว่าจังซั่นเนาะ
มีอยู่แต่ยังไม่ซื้อมา ใครที่จับฉลากนะคะใครที่เอาของขวัญเข้ามานะคะมาค่ะ
แนมไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตั้งใดก็แล้วแต่ให้ปลอดภัยไร้โรคค่านะครับพกพาแต่
จำจับฉลากนะครับพี่น้อง
มีรางวัลใหญ่จากพ่อกับแม่ด้วยนะคะ
สิ่งดีๆเป็นสิริมงคลเด้ อพี่น้อง
เออ
อ้าวสาธุน้ำกันพี่น้องเออเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นมาบูชา
อาจจะเป็น ทองคำมูลค่าหนึ่งบาท
หลายรอบหลายเที่ยวหลายเวลาพี่น้องก็มาซอยกันเออคำไปนะครับรับเหรียญนะครับแต่ละ
มา มานะคะมานะคะ
วันแต่ละมือเกิดพี่น้องก็จัดไปพี่น้องมือแล้วมือนี้คณะกรรมการ
มาด้วยพี่น้องเด้อ
เอา
เท่ากับมาซอยกันทุกภาคส่วน
กาดตามรายชื่อ
นะครับผ่าไตรผู้ที่เดินเวียนผ่าไตรจากอุโบสถนะครับ
นะคะเอาเอาเอาที่อันนี้ก่อนเอาที่เขาจับอันนี้ก่อนเดี๋ยวพวกรางวัลพิเศษแล้วค่อยให้เขา
ก็ได้เบิ่งน้ำในเด้อมาซอยกันจัดแจงให้เพิ่นน้ำแน่
วันนี้มีรางวัลพิเศษด้วยนะคะใครที่ร่วมสนุกนะคะ
นะครับเพื่อเพิ่นจะได้มาอำนวยความสะดวกกับพี่น้องผู้อยู่ด้านล่างนะครับเพื่อที่ได้
ไม่ใช่เขายืมโทรโข่งนะเคยไปประกาศน้ำเต้นเนี่ย
ให้เวลาอีกห้านาที
อัน ผู้อันประกาศอันนั้นก็จะเป็นหูจะคว่ำขนถือโทรโข่งบ่น้ำรวจ ศิลปินนะครับผมศิลปินใครที่จะจับฉลากนะครับผมเชิญเลยนะครับ
มีปัญหาอะไรทำไมมาถือโทรโข่งผู้ใหญ่บ้านได้ยังไงคะ
นี่แหละลูกพยาบาล ศิลปินนะครับผมใครที่จับฉลากนะครับผมเชิญเลยนะครับเวลาจ้อยจันนะครับผม แล้วก็ว่าแต่งหน้าเขียนคิ้วว่าท่านนี่เชิญเลยนะครับผมสำหรับผู้ใด
ครับพี่น้อง เมื่อพี่น้องบูชาผ้าไตรธูปเทียนดอกไม้นะครับก่อนจะขึ้นไปปิดลูกนิมิต
จับนะครับผมสำหรับอัน ผู้ใดมีของขวัญเอาไปจับเชิญเลยนะครับศิลปินนะครับ
นะครับลั่น ของสามเทือดังๆและก็ยางขึ้นนะครับก็มีใส่เงินใส่ทอง
ศิลปินนะครับผมใครที่จับฉลากนะครับผมเชิญที่หน้ารถพระเลยนะครับ
นะครับพี่น้องอยากร่วมบุญกับอนุโมทนาลงไปในหันนะครับแล้วก็พี่น้องบูชาแล้วพี่น้องรับเหรียญได้เลยนะครับเป็นเหรียญทองผู้ใดบ่ท่านได้รับเหรียญก็มารับเอากับคณะกรรมการรับได้เลยนะครับบ่ได้
เชิญเลยนะครับผม เบิดไปพี่มิ
มีจำกัดพี่น้องบูชาผ่าไตรทุกเทียนไปรับเหรียญไปนะครับมา
จานมาจับบ่ไอ้มาจับบ่ เชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับ
เมื่อไป
ลูกลูกแม่ลูก
อายุบ้าน
ลูกเดี๋ยวนี้
ขณะนี้พี่น้องก็กำลังทยอยมา
เอาอี
คาดว่าจะเปิดเวท
ไปรุ่นเอาลังมันพยาบาลีก็ไม่พ้น
สถานที่ให้พี่น้องนั่งเบิ่งหมอลำจากพอเพียงพ่อ
มามามา มาเดี๋ยวนี้
ฉะนั้นนะครับพี่น้องก็ต้องมาเบิ่ง นะครับจากนั่งจากเข้านะครับเบิ่งแล้วบ่มีของไปครับอ่าช่วยเหลือตัวเองเด้อพี่น้องพอพื้นที่เวทีหมอลำกันกับใหญ่แล้วนะครับพื้นที่นั่งของพี่น้องมื้อนี้ประชาชนหลั่งไหลเข้ามาในวัดมาทั้งพี่เด้อคุณพี่คุณ
มามายายอ่อน สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาบนเวทีนะครับ
น้องนะครับมาบูชาธูปเทียน
ประชาสัมพันธ์ไป
ไอ้
ดอกไม้ไปปิดทองนิมิตอยู่ด้านบนอุโบสถ
บนเวทีตอนนี้ เป็นเวลาสองทุ่มกับอีกยี่สิบห้านาทีนะครับ
นะครับเพื่อที่จะเมื่อท่านบูชาตาม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีคณะกรรมการท่านเจ้าภาพวันนี้
กำลังบุญศรัทธาแล้ว พี่น้องก็มารับเอาเหรียญนะครับเพื่อที่จะได้
จะให้แสดงท่าเราช้อมสามทุ่มตรงเลยนะครับ
เป็นสิริมงคลกับเจ้าของนะครับช่วงนี้
แล้วก็เวลา ไม่เกินตีห้านะครับจะได้หยุด
พี่น้องเดินทางมานะครับหลายหม่องกันมาร่วมกันอยู่นี่นะครับพี่น้อง
นะครับวันนี้แจ้งแบบตีห้าบอกต่อๆกันไป นะครับ เตรียมตัวเลยมีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
เออก็ขออนุญาตประกาศนะครับให้พี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมบุญเทนีนะครับสาธุเด้อพี่น้องนะครับมาร่วมทำบุญบริจาคนะครับบูชาธูปเทียนรับเหรียญระบอลูกลาได้รับเหรียญหรือยังอ่าไม่ยิบเลยครับไม่ยิบเลยเอาเหรียญไปนั่ง เออรับเหรียญไปเลยพี่น้องยิบเหรียญละบูชาเอาเออยิบเลยครับยิบเอาเลยครับยิบเอาเลย เออเขียนชื่อลงชื่อลงนามหยิบเหรียญนะครับ เพื่อให้ท่านได้มีอานิสงส์นะครับบุญกุศลที่ทำวันนี้จงสำเร็จกับทุกท่านทุกคนนะครับเอ่อ เอ่อขันลงสื่อลงน้ำเขียนสื่อลงจำนวนปัจจัยรับผ้าไตรพร้อมดอกไม้ธูปเทียนเอ่อคณะกรรมการเท่ากับขออนุญาตไปซอยเอาจากเครื่องลงมาในเด้อมันสีคอยเบาบางเลยได้ของนี่นะเริ่มจะอ่อนลงแน่แล้วอ่าพี่น้องกำลังเข่าแถวเข่าคิ้วเข้ามาอาสาธุพี่น้องรับเหรียญไปนั่งแล้วครับบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปปิดทองด้านบนอุโบสถนะครับลูกนิมิตมีเก้าลูกพี่น้องแต่ขอยิบเลยเลยครับพี่น้องบูชาแล้วยิบถึงเป็นชุดเลย เออนั่นนะครับยิบเป็นชุดเลยเลย เออนั่นละพี่น้องเอาเงินทอนทำในเรื่องเอ่ยเรื่องเออ
บอลบอลมอบของขวัญละ
รับเงินทอนและรับเหรียญด้วยนะครับวันนี้ท่านพาลูกพาครอบครัวมาทำบุญนะครับขออานิสงส์นั้นจงสำเร็จนะครับวันนี้คณะกรรมการของเราก็จัดเป็นชุดจัดให้ทุกท่านทุกคนนะครับมาช่วยกันสนับสนุนนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เห็นพี่น้องมาร่วมบุญกันปลื้มใจนะครับด้วยพลังศรัทธาทุกคนมาซอยกันนะครับกัทยอยเข้ามาให้พี่น้องซอยกันในเรื่องบุญ
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับผม